พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมายเรื่องง่ายแต่ดีส s ส a าม m u a l ว i ม u m w a r a h m มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุิลลานนะครับวันนี้ก็เป็นวันแรกของสัปดาห์นะครับเราก็มาเจอกันในการเรียนออนไลน์นะครับแล้วก็เป็นวิชาออัลกุรอารนครับเราจะมาหาน ให้กูอ่านพร้อมกันก่อนที่จะอ่านกุราานเดี๋ยวเรามาขอดูอากันครับนะครับรับบีซิดานีอิลมาวรซุกานีฟะฮมาโอ้พระผู้อภิบาลของฉันโปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิด اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا أو الله رأ كونا صنية هيب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غَيْرِ المغضوب عليهم وَلَا الضالين امين الحمد لله لخب امين رَب และนะครับนักเรียนครับสำหรับชั้นอนุบาล3เราก็จบกันไปในสุรอ้อนบกอกกลอหายาที่1่ถึง5าแต่ว่าเราก็ต้องทวนกันด้วยนะครับชแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ครูหยิบสุรอ้อที่เคยท่องกันมามาทบทวนนะครับวันนี้เดี๋ยวเอาสุรอ้อนอาลักเกอของความหมายนะครับ5อายะ أعوذ بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم จงอ่านด้วยพระนามแห่งพระเจ้าของเจ้าผู้ทรงบังเกิดผู้ทรงบังเกิดมนุษย์มาจากก้อเลือดจงอ่านเถิดและพระเจ้าของเจ้านั้นผู้ทรงใจบุญยิ่ง ผู้ทรงสอนการใช้ปากกาผู้ทรงสอนมนุษย์ในสิ่งที่เขาไม่รู้มาช้ลลอ์ะนะครับนี่คือในสุรัะน์อันแลักอายาที่หนึ่งถึงห้านะครับก่อนที่เราจะไปขึ้นนะครับอายาใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนสุราะ์อับลบากรัตน์กันหน่อยนะครับอายาที่หนึ่งถึงห้านะครับ

هُدًى لِّلْمُتَّقِينَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون الحمد <applause> เราไปดูอายะใหม่เลยน,นะครับอมามชาลลอฮ์นี่คือหน้าอันุรอานะครับของอายะใหม่ของเรานะครับในอายะใหม่ที่เราจะขึ้นนะครับก็ยังอยู่ในสเร์อัลบากรหะ์นะครับยังอยู่ในสเร์อัลบากรห์ซึ่ง เป็นสองอายะสุดท้ายนะครับเป็นสองอายะสุดท้ายของสุรัตอัลบบกรอเลยนะครับนะครับก็คือทั้งอายะนี้แล้วก็อายะนี้นะครับที่เราจะมาอ่านกันนะครับซึ่งในสุรัตอัลบบกรอเนี่ยนะครับเขาก็จะมีอยู่เท่าไหร่ครับ286นะครับ ถึงอายานี้เลยนะครับ286เราก็มาดูเขาเรียกว่าสองอายาสุดท้ายนะครับสองอายาสุดท้ายของซูร์อัลบอกรอนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังทั้งหมดเลยนะครับหนึ่งรอบนะครับอ่านให้ฟังทั้งหมดเลยอิชาร์ลอเดี๋ยวใครได้แล้วเคยได้เคยฟังคุณพ่อคุณแม่อ่าน อ่านะครับอ่านไปได้กับคุณครูเลยนะครับมาดูว่ามีอายันนะครับทั้งสองอายันนี้นะครับอ่านอย่างไรบ้างาฟังครูนะครับเอาุบิลลาฮิมินัชชิตาลูโรจีมอามะนาลาซูลุบิมาอุนซิลาอิเลฮิมิรับ به والمؤمنون كل امن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين احد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها مكتب تسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين กอนะครับยาวหน่อยนะครับในสองอายะนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยเป็นทีละวร์ะวรกนะครับครับเราก็มาดูในวรกแรกก่อนนะครับคุณครูจะเริ่มจากอายะที่285นะครับอายะที่285อเดี๋ยวเรามาแบ่งเป็นวร์กแรกตรงนี้เลยนะครับ อาวักแรกจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาหยุดตรงอักษรจีนนะครับอันนี้เราลองมาสะกดกันคร่าวๆนะครับอันนี้ตัวฮัมซาฮัมซาอ้าอ้าอ้าอลีฟอ่านะครับมีมอ้ามานูนอ้าหน้าหน้าใจกับตัวรอหน้ารอนัดรออ้ารอซีนอูสู U waw su lam u lu ba y b a ma ma alif ma hamza u u, u nôn, un zai y zi lam a la Là รวมลองรวมพักนี้ก่อนนะครับอามะนารซูลูอาแบ่งวักสั้นๆตรงนี้ก่อนนะครับอามานารซูลูอามนารซูลู อามัน رسول อามัน رسول ทำไมครับอามัน رسول อามัน رسول ครับแล้วก็วักกัอไปนะครับ

บีมามานี้ยาวนะครับบีมาแล้วก็อุนซีลานะครับอุนซีลาอันนี้หน่งเสียงนะครับอีไลฮีหมายนะครับบีมาอุนซีล่าอีไลฮีบีมาอุนซีล,อลาอีลอไลฮี วักนี้นะครับเรามาหยุดตรงนี้อีไลฮีครับแล้วก็วักต่อไปนะครับลองมาสะกดก,กันนะครับมีมอีมีมีเจอกับตัวรอเลยนะครับอ่านมาตัวรอเลยมีรอมิรอมรออะรอรอเจอกับตัวอะไรครับมีชัดดนดาเหมือนกันรอบารบ ครับบาอีบีฮาอีอ e. ีม e. ja ียาเล็กนะครับ e. อียาอีวาวอาวาวาลามวลมีมูมูมูฮัมซะมูครับวลมูะครับมีมีมีนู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 วาว นูนอ่ะนะครับอ่า,อาลองรวมนะครับมิรรบบิฮีมิรรบบิฮีบบฮอ่าตรงนี้วักหนึ่งวัลุมินูน ัล م ن ู ن ครัอ่ะเหลียวย้อนนิดนึงนะครับย้อนมาเลยนะครับตั้งแต่วัคแรกนะอนตามครูนะครับอามนานุรัสูลูบิมาอุซิลอัยฮิ من ربه من ربه والمؤمنون والمؤمنون. Oh آمن الرسول بما من ربه والمؤمنون آمن الرسول بما أنزل إليه أنزل إليه من ربه به من ربه والمؤمنون, من ربه والمؤمنون من ربه آمن الرسول بما มิรับบิฮิบบฮวัลมุมินุน,น,นครับทเพียรลองไปฝึกซ้อมมานะครับแบ่งวักทันสั้นอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าเรามารวมวักกันนะครับเฉลร้อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูอักษรกันต,ต่อนะครับ แล้วนะครับนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูนะครูหย,ยิบคําในอายะที่เราขึ้นกันอยู่มานะครับครูเอามา3คํานะครับซึ่งเป็นอักษรนะครับที่มีตัวสะกดที่ถูกสะกดด้วยเครื่องหมายสุกูลน,นะครับสามคำนี้ซึ่งอยู่ในวรรคที่เราอ่านกันตะกี้เลยนะครับอลองดูตัวแรกนะครับ h ัม z a นะครับาอ่ z a a a อ a ลีฟ อ่านะครับต่อไปมีมอ้ามานูนอ้านะรวมเป็นอ้ามาน้นะครับครับไอ้คำต้นสั้นไม่ยากเลยนะครับอ่าลองใหม่นะครับคำสั้อ้าอ้าอ้าอลิฟอ่ามีมอ้ามานูนอ้านะ เอ้าแม่น่านีครับตัวต่อไปนะครับอาลีฟอูอูอูนูนอูนนะครับเจอกันนูนตัวไซอีซีลาบอาลาอูซีลานูนจีลานะครับอ่าตอบ ตัวต่อไปม้าอีอีลามอ่าลาลายไลอาอีอีอีไลฮีอีไลอีน่าชะลอนะครับนี่ก็เป็นคำในอายะนะครับที่ครูหยิบยกมานะครับอ่าทีนี้ เรามาทัวร์ที่สะกดกันอีกนิดนึงนะครับอ่านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับคุณครูก็จะ,ะมาเน้นนะครับในสารีะะก,กับยานะครับสารีะะก,กับยาเพราะว่าเมื่อคราวก่อนนั้นเราเอาอาากับาลิฟนะครับอันนี้เอาคำสั้นๆก่อนนะครับที่มีสารีก,กับยานะครับอ่าดูตัวแรกนะครับคือตัวแรกคือตัวฟา มีาอีฟาอีฟีฟีเจอกับตัวยาฟียาฟีนะครับรวมกันเป็นฟีนะครับฟาอีฟีฟีฟยาฟีนะครับต่อไปตัวนูนด้านบนนะครับมีจุดด้านบนหนึ่งจุดนูนอีนี่เจอกับตัวยานี่ยานี่ ครับอ่านว่านีนะครับนี่นี่ตัวต่อไปจีมจีมอีจีจียาจีนะออกไปเสียงอีหมดเลยนะครับตัวต่อไปตาตาอีตีตียาตีครับลมอลีลีลียาลี บีบีบียาบีครับก็เป็นทั้งหกคำสั้นๆน,นะครับให้มาลองสะกดกันนะครับฟียาฟีนียานี่จียาจีเอียตีลียาลีบียาบีนะครับก็ออัลาลห์เดียว เราก็ฝึกสะกดทำสั้นๆตรงอี้กับยาน,นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเอาเป็นทำมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็ลองไปฝึกสะกดกันนะครับเอาตัวอื่นก็ได้มียามีกี่ยากี่นะลองไปฝึกสะกดนะครับกราฟอีกี้กี้ยากีอะไรอย่างงี้นะครับก็ไปฝึกสะกดกันมานะครับทำแล้ววันนี้เก่งมากครับ ทำแล้วนะครับก็จบแล้วนะครับสําหรับชั้นอนุบาล3ในวันนี้นะครับเราก็ได้ขึ้นสู่ร้อใหม่นะครับสราเดิมนะแต่ว่าย้ายอายะเพราะว่าเมื่อคราวที่แล้วเราเอาช่วง5อายะแรกนะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้เป็นต้นไปเราจะก็จะย้ายไปอ่านใน2อายะสุดท้ายเลยนะครับ5มานัดนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ต้อง อ่านกันยาวๆไปนะครับรอให้ได้นะครับแล้วก็ส่วนสะกดนะครับคุณครูก็ค่อยๆทวนคำสั้นๆก่อนนะครับแล้วก็เอาคำจักยามาวันนี้เก่งมากครับยกมืออัลลอฮุมัร์ฮ์มนีบิลกุรอาน์วะจ علهلي إماما و ن วะเราะห์มะ م ์ اللهم ذكرني منهما نسيت وعلمني منهما جهلت وارزقني تلاوته انا الليل واطراف النهار واجعله لي حجه يا رب العالمين جزاكم الله خيرا الله اوكي خبيني كم نجد Assalamualaikum, Warahmatullahi Wabarakatuh.